นี่นุ้ยจอยเปิดสิพามาละเอ้ยเปิดสิพามาลเลาะ,าละแคมปคลองนะทุกคนป้าพี่น้องบ่เคยเห็นโหลดติดเนาะมานครหลวงก็เห็นโหลดติดเดี๋ยวไปชมกันเดีอยวจะเปิดสิพามาเลาะแคมปคลองมันจะเป็นตลาดกลางคืนดอกพี่น้องโหลดกระติดติดาขาคำสนีน่ะมาแล้วโหลดติดแห้งต้องทางโหลดไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาฮอดแคมปคลอง ว้าวว้าวไอ้เนนะอันนี้ซื้ออ่นมาตลาดแคมปของ

นูจอยจับแล้ลวเซ็กซี่แล้วนะเป็นเั๊แมททุกคนสุดนูจอย มันใหญ่แล้วว่ใส่เลยแต่ว่ามัน,มนบางทีแบบมันขับคิ้วหเบอนันนีเ่ะงนีเด้อจ้านับเข้านะเองไปรู้เรืงประดับของญิง ส่วนลายแล้วก็สิมีหนังสัดว์น่ารัลายเด็ดเนาะชาว,วจีนกับลายคือกันพูดไรกักรนอะ่นนี้แด้อนสิเป็นห่านเกือบอนั4ก็ส,สื่อได้ไปเนาะเกิพาใบกับตัวที่ในาราคา200,000บาทคูณ มเมาไปเลยสีู่่ เอ้ยออกเฮือนแต่ตั้งแต่สี่โมงทุกคนออกเพือนตั้งแต่สี่โมงแต่ว่าตอนนี้นะเป็นเวลาอยู่สาวเอนาฬิกายังบอชันหอดเฮือนหลาะเป็นหลอกมือมน,นี่นะั้นรู้จ้อยพาเล่อแถวว่าออกจากบึงหลวงแล้กก็ซิมานแคมคลองตลาดแคมคลองอีกทุกคนตลาดแคมคลองนี่เป็นตลาดที่ใหญ่แง่ดีนรออยู่นครหลวง